อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพบกับช่วงที่สองของรายการคันลองสันติธรรม ซึ่งผมกับอาจารย์ฟารีดเด่นยิ่งโยชน์กำลังมาพูดคุยกับ ท่านผู้ชมในช่วงวาระพิเศษนั่นคือในช่วงเทศกาลของการรำลึกถึง ท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามหลานของท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ถูกกระทำ โศกนาฏกรรมอันหฤโหดณแผ่นดินกัรบาลาซึ่งความเดิมนั้นเราได้วิเคราะห์สถานการณ์การช่วงชิงอำนาจซึ่งมาอยู่ในมือของมุอาวิยะห์ซึ่งปล้น จะใช้คำว่าปล้นก็ได้นะช่วงชิงออกมาในด้วยวิธีการที่สกปรกแล้วก็เมื่อได้อำนาจมาแล้วแทนที่จะปกครองตามคันลองของศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำเป็นแบบอย่างเอาไว้กับ ใช้อำนาจ นะครับแล้วก็ สิ่งที่มีอยู่ไปในทางตรงกันข้ามพร้อมอำนวยความ ความสำเริงสำราญกับพวกพ้องซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นได้ก่อให้เกิด สิ่งเลวร้ายตามมาที่นำไปสู่โศกนาฏกรรมณแผ่นดินกัรบาลานั่นเองครับ สลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อาจารย์ฟาริดครับเราคงจะต้องคุยกันต่อ
ครับ
เมื่อคราวที่แล้วเราค้างกันอยู่
ฮะ
ที่บอกว่า มารวันบินฮะกัมซึ่งในสมัยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น
ครับ
นะครับได้ถูกเนรเทศออกไป
ครับ
และในยุคของอบูบากัรคอลิฟะห์ท่านที่หนึ่ง
ครับ
ในยุคของอุมัร คอลิฟะห์ท่านที่สองก็ยังคงรักษาโดยเฉพาะยิ่งท่านอุมัรนั้นสั่งเนรเทศไกลออกไปอีก
ฮะ ไกลออกไปอีกครับครับ
นะครับแต่ว่าคนคนนี้ทำไมต้องพูดถึงและเข้ามาสู่อำนาจเข้ามาสู่ใน
ครับ
รัฐบาลกลางอีกครั้งได้อย่างไรครับเชิญครับ
ครับ ก็หลังจากที่ท่านอุมัรเนี่ยได้สิ้นชีวิตแล้ว
ครับ
ฮะกัมบินอาสกับมารวานบินฮะกัมก็ได้ ส่งสารมาที่ท่านอุสมาน
ครับ
ขอกลับเข้ามาสู่เมืองมะดีนะห์ ท่านอุสมานก็อนุญาต
อนุญาตเลยอนุญาตทันทีไหมฮะ
ให้เข้ามา นี้ ทันทีเลยครับแทบจะนำตัวเข้ามาแล้วก็
ทันทีเลย พอจะมีมูลเหตุไหมทำไมต้องอนุญาตทันที
หาก็คือ
ทำไมไม่รักษาจุดเดิมจุดยืน
เข้ามาแล้วเนี่ยก็คือปูนบำเหน็จรางวัลให้กับฮะกัมบินอาสด้วย
ทำตรงกันข้ามอีก
แล้วก็มารวานนี่ฮะกัมเนี่ยก็ให้แต่งงานกับลูกสาวของท่านเอง
โอ้
แล้วก็น้องๆของอุสมานอีกสองคนก็ให้แต่งงานกับ ลูกสาวของท่านอีกเป็นลูกเขยของท่านทั้งหมดเลย
อืม
ทีนี้มูลเหตุก็คือว่า
ครับ
มันก็เป็นปัญหาคาราคาซังของท่านอุสมาน
ครับ
มาโดยตลอดในการทำหน้าที่คอลิฟะห์
อืม
ก็เพราะว่าอัลอาสที่เป็นพ่อของฮะกัมเนี่ย
ครับ
กับอัฟฟานเนี่ย เป็นเกี่ยวเนื่องเป็นลูกพี่ลูกน้องกันแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปก็จะไปเป็นลูกหลานของ
อืม
อุมัยยะห์
อืม
ต้นตระกูลของอบูซุฟยานก็คือว่า
ครับครับ
เราพูดได้เลยว่าอุสมานอิบนีอัฟฟาน ฮะกัมบินอาส
อืม
มุอาวิยะห์บินอบูซุฟยานเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในตระกูลอุมัยยะห์เหมือนกัน
ครับ
ดังนั้นจึงนะได้ให้การช่วยเหลือเกื้อกูล ทีนี้ถามว่าแล้วท่านอุสมานทำไมถึง
อืม
ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลคนที่ท่านศาสดาเนี่ย
ครับ
สั่งในประเทศไป
ครับ
ท่านอุสมานไม่ได้ทำเพียงแค่นี้
ครับ
ท่านอุสมานยังแต่งตั้งญาติพี่น้อง ลูกพี่ลูกน้องพี่น้องต่างมารดาต่างบิดาเนี่ยไปเป็นเจ้าเมืองของอาณาจักรอิสลามทั่วไปหมดเลย
อื
แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อิหม่ามอาลีเคย
ม
แนะนำว่าถ้าจากจะหลุดหากจะอยากจะหลุดพ้นจากวิกฤตการณ์ทางการเมืองเนี่ยให้อุสมานปลดบุคคลเหล่านี้เสีย
อืม
แล้วก็แต่งตั้งคนที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสม
ครับ
แล้วก็จริงๆก็มีหลักฐานข้อมูลชัดเจนว่าในการที่ท่านอิหม่ามอาลีให้คำแนะนำครั้งหนึ่งเนี่ย
ครับ
วิกฤตที่สุดก็คือเจ้าเมืองอียิปต์เนี่ย
ครับ
ท่านอิหม่ามอาลีก็สั่งให้ปลดอับดุลลอฮ์บินอบีซัดเนี่ยซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับท่าน อุสมานออกเสีย
ครับ
แล้วท่านแนะนำให้ส่งท่านมูฮัมหมัดบินอบูบักร
อืม
ไปเป็นเจ้าเมือง
ครับ
นี้ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะท่านมูฮัมหมัดบินอบูบักรเนี่ยเป็นลูกชายของท่านอบูบักรใช่ไหมก็ใช่ฮะ
อืม เป็นใคร อืมเป็นใช่นะฮะ
อ่าแต่แต่
บูบากัตคอลิฟะห์ท่านที่หนึ่งนี่แหละครับ
ใช่ครับแต่ว่าความเป็นจริงก็คือว่า มูฮัมหมัดเนี่ยแม่ของมูฮัมหมัดเนี่ยคือท่านหญิงอัสมาบินติอุมัยส์เนี่ย
อืม
ภรรยาของท่านอบูบักรคนหนึ่งเนี่ยเสียเมื่อท่านอบูบักรเสียชีวิตเนี่ย มูฮัมหมัดบินอบูบักรเนี่ยมีอายุเพียงแค่สามเดือน
อ๋อ
แล้วก็ท่านอิหม่ามอาลีก็ได้แต่งงานกับท่านหญิงอัสมาบินติอุมัยส์เนี่ย
ครับ
แล้วก็รับมูฮัมหมัดมาเป็นมาอุปการะในในเลี้ยงดูมูฮัมหมัดบินอบูบักรก็เติบโตมาในครอบครัวของอิหม่ามอาลี
ครับ อืม
เป็นคนที่ใกล้ชิดกับท่านเป็นคนที่ เขาเรียกว่าซึมซับจริยธรรมความรู้ต่างๆจากท่าน
ครับ
ท่านก็แนะนำว่าให้แต่งตั้ง มูฮัมหมัดบินอบูบักรเนี่ยไปเป็นเจ้าเมืองแทนเจ้าเมืองคนเก่าที่อียิปต์เสีย
อืม
ซึ่งขณะนั้นเนี่ยวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ ฮะกัมบินอาสได้รับแต่ได้รับ การ อภัยโทษ
ครับ
แล้วก็ได้รับการปูนบำเหน็จ
อืม
ลูกของฮะกัมบินอาสคือมัรวานอิบนุฮะกัมเนี่ยก็มาเป็นลูกเขยท่านอุสมาน
ครับ
และได้รับแต่งตั้งให้เป็นเลขาของคอลิฟะห์อุสมาน
อืม
เป็นผู้ถือตราประทับของคอลิฟะห์ไว้กับมือ
โอ้โห
แล้ว
ตำแหน่งใหญ่ยิ่งใหญ่มาก
สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยรับทราบก็คือว่า
ครับ
วันที่ท่านคอลิฟะห์อุสมานได้รับแต่งตั้งขึ้นเป็นคอลิฟะห์เนี่ยท่านมีอายุเจ็ดสิบปี
โอ้โห
นั้นวันที่เกิดวิกฤตการณ์เนี่ย ก็คือวันที่ท่านเสียชีวิตเนี่ยท่านมีอายุแปดสิบสองปีท่านเป็นคอลิฟะห์สิบสองปี
ครับ อื มสิบสองปีครับ
นั้นคอลิฟะห์ผู้เฒ่าในวัยแปดสิบกว่าปีแล้วก็มีเลขาเจ้าเล่ห์เนี่ย
อืม อืม อืม
ท่านผู้ชมลองคิดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
มารวานก็ปฏิบัติการของตนเองไปตามความคิดเห็นใช้สแตมป์หรือว่าตาประทับ
อืม อืม
ของคอลิฟะห์ตามอำเภอใจ
ครับ
ความวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะเกิดจาก มารวานอิบนุฮะกัม
ครับ
หลักฐานก็คือว่านี่แหละเมื่อท่านอิหม่ามอาลีตกลงกับท่านอุสมานว่าเพื่อแก้วิกฤตเนี่ย
อืม
ให้ส่งมูฮัมหมัดบินอบูบักรไปเป็นเจ้าเมือง อียิปต์
ครับ
แทนคนเก่า
อืม
ขณะที่มูฮัมหมัดบินอบูบักรเนี่ยกำลังเดินทางไปรับตำแหน่งเนี่ยก็ได้มีอูฐ เหมือนกับอูฐนำสารเนี่ยได้เร่งรีบเดินทางไปยังอียิปต์
อ่า อ่าเปรียบเสมือนม้าเร็วในปัจจุบันอืม
อ่าแล้วก็ถูกจับ
ครับ
ได้ เมื่อถูกจับได้เนี่ยก็ปรากฏว่าอูฐตัวนี้เป็นอูฐของท่านคอลิฟะห์อุสมาน
อื
คนนำสารที่ขี่อูฐมาก็เป็นคนรับใช้ของท่านอุสมาน
ม อืม
แล้วก็มีสารที่ซุกซ่อนมาในตัวของคนนำสารเนี่ย
ครับ
คนรับใช้ของท่านคอลิฟะห์เนี่ย
ครับ
ทางฝ่ายท่านอบูบักรท่านมูฮัมหมัดบินอบูบักรก็นำเอาสารนี้มาอ่านดู
อืม
ก็เป็นคำสั่งที่บอกว่าไปถึงเจ้าเมืองอียิปต์คนที่ยังทำหน้าที่อยู่
อืม
ว่าเมื่อมูฮัมหมัดบินอบูบักรเจ้าเมืองคนใหม่เดินทางไปถึงเนี่ย
ครับ
จงสังหารเขาเสีย
อืม
ท่านมูฮัมหมัดบินอบูบักรพร้อมคนท่านนึงบอกว่า
อาจารย์กำลังจะบอกว่าจริงๆท่านอุสมานก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านอิหม่ามอาลี
ใช่แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
นะฮะ แต่มันพลิกผันเพราะว่า มารวันบินฮะกัมเป็นคนไปแก้
ตอนนี้ยังไม่รู้ไงฮะ
อ๋อยังไม่รู้อ่า
อ่า เหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้นตอนนี้ดูเหมือนว่าท่านอุสมานเนี่ยหักหลังท่านอิหม่ามอาลี
อืมอืม
คือเมื่อยอมรับแล้วท่านอิหม่ามส่งคนของท่านมาส่งคนใหม่มาแล้วเนี่ย
ครับ
ท่านอุสมานก็ตลบหลังโดยการสั่งส่งสารมาให้คน
อืม
คนที่เป็นเจ้าเมืองอยู่เก่าเนี่ยสังหารมูฮัมหมัดบินอบูบักรเสีย
ครับ ฮะ
หลักฐานชัดเจนอูฐก็ของคอลิฟะห์
ครับ คนถือสาร
คนคนนำสารก็คนรับใช้ของคอลิฟะห์
ครับ
มีหนำซ้ำตาสารนี้ก็มีตาประทับของคอลิฟะห์เรียบร้อย
อืมครับ
มูฮัมหมัดบินอบูบักรพร้อมทั้งชาวอียิปต์ทั้งหมดที่กำลังรอรับท่านเป็นเจ้าเมืองคนใหม่ก็เดินทางมาประท้วงที่เมืองมะดีนะห์
อืม
ก่อม็อบกันที่นั่นแล้วก็ต้องการคำตอบว่าท่านคอลิฟะห์ทำอะไรเนี่ย
อืมอืมอืม
ตกลงกับอิหม่ามอาลีแล้วแต่งตั้งมูฮัมหมัดแล้วต้องทำอย่างนี้เนี่ยนะ
ครับ
เมื่อสอบถามดู
อืม
ท่าน ก็มีคำถามว่าอูฐนี้เป็นของท่านใช่ไหมท่านบอกว่าใช่
ครับ
คนนำสารเป็นคนรับใช้ของท่านใช่ไหมท่านบอกว่าใช่
อืม
แล้วก็ข้อความในในในสารนั้นท่านเป็นคนเขียนใช่ไหมท่านบอกว่าเปล่า
ตาประทับ อืม
แล้วตาประทับเป็นของท่านใช่ไหมใช่แต่ฉันไม่ได้ประทับ
อืม อืม
จึงเป็นการพิสูจน์ว่าเลขา
มารวานบินฮะกัมนี่แหละ
มัรวานกรรมที่เป็นลูกเขยด้วยเนี่ย
ครับ
ด้วยความเกลียดชังด้วยความไม่ยอมรับการที่
อืม
ต้องการที่จะ
เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงอำนาจต่างๆเนี่ย
อืม
ก็เป็นคนทำสิ่งนี้ทั้งหมด
อื
ม็อบทั้งหลายนี่ก็ไม่กลับแล้ว
ม ครับ
ก็ยืนยันว่าคอลิฟะห์อุสมานเนี่ยต้องแก้ไขวิกฤตทั้งหมดต้องปลดเจ้าเมืองเก่าที่
อืม
ช่อฉนทั้งหมดต้องเปลี่ยนแปลงการปกครองทั้งหมดต้องปลดอุสมานออกจากตำแหน่งเลขา
อืม ผลของม็อบแต่เนื่อง
อ่าแล้วก็ท่านอิหม่ามอาลีเนี่ยก็มามาอีกมาบอกมาแนะนำมามาให้ท่านอุสมาน
ครับ เพื่อเพื่อจะแก้วิกฤตอีก
อ่าว่าท่านต้องทำอย่างนี้นี้นะ
ครับ
แล้วก็ ท่านอุสมานก็ไม่ได้ทำสิ่งใดเลยแล้วก็
อืม
ท่านอิหม่ามอาลีก็เดินทางกลับไปแล้วก็ท่านบอกว่าท่านจะไม่ให้คำแนะนำอีกแล้ว ท่านหญิงไนละเนี่ยที่เป็นภรรยาของท่านอุสมานที่อยู่ด้วยเนี่ย
อืม ครับ
ถึงกับหลั่งน้ำตา แล้วก็บอกท่านอุสมานว่าท่านต้องทำตามคำสั่งของอบูตุรอบเนี่ย
อืม ครับ
แล้วท่านจะพ้นจากวิกฤตแต่ด้วยความรักใน ในลูกเขยด้วยความเกรงใจในบรรดาญาติพี่น้องที่ช่อฉนนั้น
อืม อืม ครับ
ท่านก็ไม่ได้ปฏิบัติสิ่งนี้
ไม่ได้ตัดสินใจเป็นสั่งการไปอย่างนั้น
ครับ
ครับ
แต่มีอีกสิ่งหนึ่งฮะที่สำคัญมากเหมือนกันก็คือว่าท่านได้ส่งสารทั้งไปยังเจ้าเมืองที่เป็นญาติของท่านทั้งหมดเลย
ครับ อืม ครับ
ว่าให้ส่งกองทัพมาแล้วก็มาปกป้องท่านที่นครมะดีนะห์
อืม
จากม็อบที่ไม่ใช่มาจากอียิปต์อย่างเดียวแล้ว
ครับ
มาจากทุกสารทิศ
อ๋อ
ส่งถึงมูอาวิยะห์ถึงเจ้าเมืองบัสรอกูฟะบาฮเรน หมดเลย
ครับ มาไหม
แต่คุณอาลีทราบไหมครับว่าไม่มีแม้แต่กองทัพเดียวเนี่ยเดินทางมาถึงมะดีนะห์
ครับ โอ้ โอ้ นั่นหมายถึงว่าอุสมานก็ถูกหักหลัง ท่านอุสมานถูกหักหลัง
ใช่ครับเขาประวิงเวลาที่จะไม่มาช่วยเหลือท่านอุสมานเพื่อที่จะให้ถึงเวลาที่ท่านถูกสังหาร
อื ม เพราะฉะนั้นจากการผิดพลาดตรงนี้เนี่ยนำพาไปสู่เหตุการณ์โศกนาฏกรรม
ครับ
ที่กำลังจะเกิดขึ้น ในยุคต่อๆมา เรากำลังนำพาท่านผู้ชมเนี่ย ย้อนกลับไปถึงมูลเหตุสาเหตุ
ครับ
นะครับ ที่ท่านอุสมาน ได้นำเพียงคนคนเดียว
อืม
ที่ถูกนิรเทศไปคือมารวานบินฮะกัมคนเนี้ย
ครับ
กลับเข้ามาและมาให้ตำแหน่ง นะให้ทำภารกิจของรัฐอิสลาม
ครับ
จึงนำผลไปสู่ความเสียหายอย่างชนิดที่เรียกว่าไม่สามารถที่จะให้อภัย
ครับ
นะครับ ถ้าจะว่าไปแล้วถ้าเราจะพูดถึงเนื้อหา นะฮะ
อืม
ว่าการกระทำของ ของคอลิฟะห์ท่านที่สามท่านอุสมานนั้นผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง
ครับ จริงๆแล้ว
นะฮะ
คุณอาลีมีเวลาให้ผมอีกสักนิดหนึ่งไหม
ครับว่าไงฮะ
นะผมจะย้อนให้อีกนิดหนึ่งว่า
มีย้อนย้อนอีกนะฮะโอ้โหอาเชิญเลยครับ
ย้อนอีกว่า การที่ท่านอุสมานขึ้นมาเป็นคอลิฟะห์คนที่สามเนี่ย
อืม
มันมาได้ยังไง
อืม
มันก็มาจากการที่เมื่อท่านคอลิฟะห์อุมัรเนี่ยถูก ทำร้ายบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ต้องจะเสียชีวิต
ครับ ครับ
ท่านจึงได้คิดระบบการ คัดเลือกคอลิฟะห์คนที่สามขึ้น
อืม
โดยการตั้งคณะกรรมการที่เรียกว่าชูรอเนี่ย
ครับ
ขึ้นหกคน
อืม
หกคนนี้ก็ประกอบด้วยท่าน อุสมาน
ครับ
ท่านอิหม่ามอาลี
ครับ
ตอลฮะ
ครับ
ซูเบร
อืม
อับดุลมาบินอัลฟ
ครับ
แล้วก็ อบูอุบัยดะห์อันยัรรอ
ครับ
ในหกคนเนี่ย
ฮะ
ในหกคนเนี่ยปรากฏว่าอับดุลเราะห์มานบินเอาฟเนี่ยและในหกคนเนี่ยท่านก็สั่งว่าให้ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรลูกชายของท่านเนี่ยเป็นผู้สังเกตการณ์
ครับ อืม
แล้วสั่งว่าถ้าหากว่าส่วนใหญ่ห้าคนเขาเห็นพ้องต้องกัน ว่าให้คนหนึ่งสี่คนเนี่ยเห็นว่าคนหนึ่งเป็นคอลิฟะห์แล้วแล้วมีอยู่คนหนึ่งที่ไม่ยินยอมเนี่ย
อืม
ให้สังหารคนนั้นเสีย
อืมสั่งอับดุลลอฮ์สั่งลูกชายครับ
อ่าแล้วมีสิทธิ์อะไรที่จะไปสังหารกับคอลิฟะห์ที่อาวุโสที่เป็นลูกชาย
อืม ครับ
อันนี้ก็เราข้ามประเด็นไปก่อน
ครับ
ในการเลือกตั้งครั้งนี้อับดุลเราะห์มานบินอัลฟก็ถอนตัวจากการที่จะเป็นคอลิฟะห์
อืม
จึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานของชูรอ
อืม
แล้วก็ ตอนฮะซูเบตอบูอุบัยดะห์เนี่ยเขาก็ไม่เอาตำแหน่ง
ครับ
ก็จะเหลือเฉพาะท่านอุสมานกับอิหม่ามอาลี
ครับ
อับดุลเราะห์มานบินอัลฟก็ได้ถาม
อืม
อุสมานว่าถ้าหากว่าได้เลือกรับเลือกเป็นคอลิฟะห์เนี่ย
อืม ครับ
จะทำอย่างไรจะปฏิบัติอย่างไร
อืม
อุสมานก็ได้บอกว่าฉันจะปฏิบัติตามกิตาบุลลอฮ์
อืม
ตามแบบฉบับของท่านศาสดามูฮัมมัด
อืม
และแบบฉบับของคอลิฟะห์สองคนแรก
อืม
อับดุลเราะห์มานบินอัลฟเอาคำถามเดียวกันเนี่ยไปถามอิหม่ามอาลี
ครับ
แล้วก็ท่านก็ตอบว่าฉันจะปฏิบัติตามกิตาบุลลอฮ์ฉันจะปฏิบัติตามแบบฉบับของท่านศาสดามูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อืม ครับ
และ ฉันจะปฏิบัติตามทัศนะของฉัน
อืม
เนี่ยก็เป็นจุดคำตอบที่ว่าอับดุลเราะห์มานบินอัลฟ จึงยกตำแหน่งนี้ให้กับ
อุสมาน
อุสมานบินอัฟฟาน
อืมนี่คือที่มา
อิหม่ามอาลีก็รู้ดีอยู่แล้วว่าคำสั่งของมุอาวิยะห์ไอของอุมัรเนี่ยบอกลูกชายไว้
ครับ อืม
ว่าคนหนึ่งฝ่าฝืนให้สังหารเนี่ยแต่ถามว่าอิหม่ามอาลียี่หระกับกับอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรไหมไม่แต่ด้วยความเป็นลูกผู้ชาย
อืม ครับอืม ครับ
การคำนึงถึงความสงบสุขของอาณาจักรอิสลามเนี่ยท่านไม่ทำสิ่งนั้น
อืม
ท่านก็ ไม่ได้ยอมรับท่านก็ปลีกตัวออกจากการเมืองแล้วก็ปล่อยให้ท่านอุสมานเป็นคอลิฟะห์
ครับ
ต่อไป
นั่นคืออาจารย์กำลังพูดที่มา
ที่มาการที่ได้เป็น
ของ
คอลิฟะห์ของอุสมานถ้าวันนั้นอับดุลเราะห์มานบินอัลฟเนี่ย
คอลิฟะห์ นะ ครับ
ตัดสินให้ท่านอิหม่ามอาลีเป็นคอลิฟะห์ก็ไม่มีคอลิฟะห์ที่ชื่ออุสมาน
เหตุการณ์ อ่าฮะ
นี้ มันก็มีคำถามว่าแล้วทำไมอับดุลเราะห์มานบินอัลฟไปตัดสินให้ ท่านอุสมานเป็นคอลิฟะห์ล่ะ
อืม
ก็เพราะว่าอับดุลเราะห์มานบินอัลฟ
อืม
ซุเบรอิบนุอัลวามตัลฮะอิบนุอุบัยดุลลาห์เนี่ย
อือฮึ
เขาเป็นมหาเศรษฐีที่ยิ่งใหญ่ในขณะนั้นอยู่แล้ว
ครับ
เขารู้ดีว่าแนวทางที่อิหม่ามอาลีบอกและแนวทางของฉันเนี่ยก็คือการยึดเอาความมั่งคั่งที่เอาเปรียบประชาชาติอิสลามเนี่ยมาอยู่ที่ไบตุลมานแล้วท่านจะแบ่งสรรปันส่วนด้วยความยุติธรรม
อืม อืม ครับ
ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
นี่คือพวกนี้รู้
ใช่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าที่มาวันนั้นไม่เกิด
ไม่เกิด
นะฮะการการตัดสินใจนำเอามารวานบินฮะกัมกลับเข้ามาก่อความเสียหายก็จะไม่เกิด
ก็ไม่เกิด อ่า
ในขณะเดียวกันถ้าเปลี่ยนเบี่ยงเบนอำนาจมาสู่อิหม่ามอาลี
ครับ
มันอาจจะดีกว่านี้
อ่ามันก็ไม่เกิด
มันก็ไม่เกิดเหตุการณ์ที่
ทีนี้ถามว่าแล้วคุณสมบัติอิหม่ามอาลีเนี่ยเราจะเชื่อได้ยังไงเอาแค่
ครับ
คำพูดเดียวของอิหม่ามอะลี
ครับ
ถ้าหากว่าอำนาจการปกครองของอาณาจักรอิสลามเนี่ย
อืม
ฉันจะได้มาโดยการอาธรรมต่อเมล็ดข้าวที่อยู่ที่ปากมดสักตัวหนึ่งเนี่ย
อืม
ฉันก็ไม่ทำ
อืม เพราะฉะนั้นจากคำพูดนี้เราจึงพอจะสรุปได้ว่า
อ่า ได้เลยครับว่า
ว่าถ้าอำนาจการปกครองอยู่ที่อิหม่ามอะลีตั้งแต่ต้น
ยุติธรรมแน่นอน
มันจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นไปเราไม่ได้เข้าข้างนะ
ครับ ครับผม
จากการวิเคราะห์เนื้อหาจากคุณสมบัติที่เราพูดกันมาตั้งแต่ต้น
อ่า
และเป็นคำสั่งที่รอซูลแต่งตั้งไว้
ใช่ใช่
อัลลอฮ์ประสงค์อย่างนั้นในวันกะดีรกุมขอย้ำกับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับ
ครับ อ่า
เอาละครับ ในเมื่อเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้แล้วผลพวงของการกระทำและการตัดสินใจของอุสมานท่านคอลิฟะห์อุสมานกับการ กุศโลบาย ของมารวันบินฮะกัม
ครับ
นะครับที่ไม่ยอมที่จะ ผู้ถ้าถ้าจะว่าไปแล้วมารวันก็หัก ใช้คำว่าหักเลยนะ
ครับ
หักท่านอุสมานเหมือนกันและที่อาจารย์ฟริดบอกว่าส่งสารไปยังเจ้าเมืองต่างๆซึ่งอยู่ในสังกัดญาติพี่น้องตัวเอง
ครับ
ไม่ยอมส่งกองกำลังมาช่วยอยู่ในภาวะวิกฤต
อ่าประวิงเวลา
ประวิงเวลาต้องการจะจะโค่นล้มอยู่แล้ว
ครับ แล้วแล้วคุณอาลีสงสัยไหมว่ามารวานทำไมทำอย่างนี้
อ่า อ่านั่นน่ะสิ
ก็ตัวเองก็เป็นเลขาตัวเองก็เป็นลูกเขย
ใช่ เป็นลูกเขยอ่า
แล้วตัวเองก็รู้ว่าไอ้ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะร้ายแรงไงทำไมทำอ่ะ
ครับอ่าเพราะอะไร
ก็ทำไมทำล่ะครับก็ตอนนบีลงวะฮียังล้อเลียนได้เลย
อื
ทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ยเราอย่าลืมข้อหาเดิมนะครับว่าสองคนเนี่ยโดนเนรเทศ
มมัน มันย้อนไปนั่น ย้อนไปนั่น ครับ
เพราะว่าล้อเลียนการลงวะฮีของท่านนบี
ครับ ข้อหานี้ยังไม่ได้ยกฟ้อง
ยังไม่ยกฟ้องเลยนั้นไอ้เรื่องที่ว่าปลอมลายเซ็นประเภทที่ว่าดำเนินการไปเองเนี่ย
อื ม ครับจิบจ้อย
เนี่ยเรื่องเล็กน้อยมากครับเรื่องเล็กน้อยมาก
เอ่อจิบจ้อยมากอืมนั่นนั่น
ครับ
โอเคครับถ้าอย่างนั้นนี่เราก็มามาถึงจุดที่ว่าจุดที่ว่าเอ่อการปกครองเมื่อผ่าน เปลี่ยนผ่านมาสู่อำนาจของคนกลุ่มนี้
ครับ
นะฮะแล้วก็มีพฤติกรรมการปกครองแบบนี้ นะครับไม่สร้างความยุติธรรมไม่ได้กระจายรายได้ไปสู่ผู้คนให้มีเท่าเทียมกัน
ครับ
ในรัฐไทยสมัยรอซูลไม่มีคนรวยไม่มีคนจนแต่ในปัจจุบันนั้นแค่ตระกูลหรือว่ากลุ่ม กวนของตัวเองเท่านั้น
ครับ
ที่มั่งคั่ง โดยการลักษณะเศรษฐกิจก็คือเป็นโมโนโพลีผูกขาด
ครับ
ลักษณะอย่างนี้ก็ก่อให้เกิดความเสียหายซึ่งนอกจากได้อำนาจและความมั่งคั่งตามมาความฟุ้งเฟ้อการเป็นอยู่
ครับ
นะครับไม่ได้อยู่ในครรลองของอิสลามตามรูปแบบที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ ทำไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
เพราะฉะนั้นจากจุดนี้นี่เองเนี่ย มันจะเข้ามาสู่ว่าอิหม่ามฮุเซน อย่าลืมนะท่านอิหม่ามฮุเซน
ครับ
ก็เห็นเหตุการณ์นี้อยู่
ครับผม
เฝ้ามองอยู่ พฤติกรรมสิ่งเหล่านี้ของผู้ปกครอง
ฮะ
ซึ่งท่านก็รู้ดีว่าจริงๆแล้วอำนาจการปกครองอย่างแท้จริงนั้นน่ะ น่าจะเป็นของคุณพ่อท่านคือท่านอิหม่ามอะลี
ไม่ใช่หน้า
ไม่ใช่น่าผมผมพูดผิด
มันจะต้องเป็นของอ่า
มันจำเป็นต้องเป็นเพราะเป็นคำสั่งจากท่านศาสดาแต่ว่าถูกปล้นไป
ครับ ครับ อืม
นะครับท่านก็มองอยู่ด้วยความเป็นห่วง นะครับเมื่อด้วยความอดทนเพื่อเห็นแก่สภาพส่วนรวม
ครับ ครับ
แต่เมื่อทนไม่ได้แล้วท่านทำอย่างไรอาจารย์
คือมันไม่ใช่ว่าท่านทนไม่ได้
ครับ
ก็คือผมก็ได้กล่าวไปแล้วว่าหลังจากมุอาวิยะห์สิ้นชีวิตเนี่ยคำสั่งของมุอาวิยะห์ที่มีต่อยาซีดเนี่ยก็คือว่าให้สั่งไปที่เจ้าเมืองมะดีนะห์
อืม อืม ครับ
ที่ผมได้บอกแล้วว่า
อืม
ให้วาลิดบินอุตบะห์เนี่ย เอา สัตยาบันคือต้องให้คนสามคนที่มะดีนะห์เนี่ย
ครับ อืม
ให้สัตยาบันรับยาซีด
เป็นคำสั่งของพ่อเลยมุอาวิยะห์เลย
ของพ่อเลยว่าต้องให้สามคนนี้เป็นเป็น
ครับเป็นเงื่อนไขด้วย
เป็นให้ให้สัตยาบัน
ครับ
ถ้าไม่สามคนนี้ไม่ให้แล้วเนี่ยมันจะเกิดปัญหา การกระด้างกระเดื่องไปทั่วอาณาจักรเลย
ครับ
ให้บังคับเอาให้ได้เลย
อืม
สามคนนี้ก็คืออับดุลลอฮ์อิบนีอุมัร
ครับ
ลูกชายของท่านอุมัร
ครับ
อับดุลลอฮ์อิบนีซุเบรลูกชายของท่านซุเบร
ซุเบรอืม
แล้วก็ท่านอิหม่ามฮุเซน
อืม
ลูกชายของท่านอิหม่ามอาลี
อืม
แต่ว่ามีคำสั่งเป็นมั่นเป็นเหมาะอีกคำสั่งหนึ่งว่าถ้าหากว่าฮุเซนปฏิเสธเนี่ยจงอย่าทำอันตรายอย่าฆ่าอย่าอะไรเขา
อืม ครับ
แต่ถ้าทั้งสองอีกสองคนนั้นไม่ว่าอะไร
อืม
นะครับเมื่อคำสั่งนี้มาถึงวะลีดบินอุตบะห์เนี่ยนะครับ
ครับ
วะลีดก็ได้ส่งคนเนี่ยไปแจ้งให้ทั้งสามคนเนี่ยมาที่จวนเจ้าเมือง
ครับ
ซึ่งณบัดนั้นเนี่ยท่านอิหม่ามฮุเซนก็รู้แล้วว่าตอนนี้เนี่ย
อืม
ท่านจะต้องไปไบอาให้กับยาซีดแล้วเพราะว่าไอ้ข่าวการเสียชีวิตของมุอาวิยะห์เนี่ยก็รู้มาแล้ว
ครับ
อันนี้ก็ขึ้นเป็นคอลิฟะห์แล้ว
อืม
แล้วก็ ท่านก็รู้จักดีว่ายาซีดนั้นเป็นคนยังไง
ครับ
นะครับท่านแต่ท่านก็เดินทางไปพบกับ วาลีดบินอุตบะห์ที่จวนเจ้าเมือง
ครับ
โดยมีมารวานวิทยกรรม คนสำคัญคนนี้
คนที่เราพูดถึงนี่แหละ
อยู่ที่นั่นด้วย
ครับ
นะครับก็คือท่านก็เดินทางไป
อืม ครับ
ครับ
แล้วก็จากนั้น
หลังจากนั้นก็คือเมื่อไปถึงเนี่ย
ครับ
ก็แจ้งนะครับเขาก็แจ้งว่าตอนนี้มุอาวิยะห์เสียชีวิตแล้วแล้วก็ยาซีดขึ้นเป็นคอลิฟะห์แล้วทั้งสามคนนี้จะต้องให้ไบอะห์ให้สัตยาบันต่อยาซีดเป็นคอลิฟะห์
อืม ครับ
สิ่งที่ท่านอิหม่ามฮุเซนได้พูดในการตอบโต้ก็คือว่าจริงๆเนี่ยท่านก็ไปกับคนของท่านเนี่ยสามสิบคน
ครับ
โดยอาวุธครบมือแล้วก็ให้คนของท่านเนี่ย
ท่านก็รู้ตัว
ครับรู้ดีว่าอันตรายมันมีอยู่
อืมอืม ครับ
และคนของท่านเนี่ยรออยู่ข้างนอก
ครับ
แต่ท่านก็บอกว่าถ้าหากว่าได้ยินเสียงตักบีรของท่านเนี่ยก็ให้กรูเข้าไป
ครับ
ถ้าท่านไม่ได้กล่าวเสียงอะไรออกมาก็ให้ให้เราให้ระวังอยู่ข้างนอก
ครับ
เมื่อท่านทราบเจตนารมณ์ของศาลของยะซีดแล้วท่านก็บอกว่า ถ้าหากว่าจะให้ท่านเนี่ย ไบอะห์ให้กับคนอย่างยะซีด
อืม
ไม่ให้ไม่ใช่ให้กับยะซีดนะ
ครับ
คนประเภทอย่างยะซีดเนี่ย
อืม
ก็ขอวัสสลามกับอิสลามไปแล้วกัน
ครับ
ก็คือจบสิ้นกันระหว่างอิสลามแล้วท่านก็บอกเหตุผลว่า เราเนี่ยคือตัวท่านเนี่ยเกิดมาในครอบครัวของท่านศาสดา
อืม ครับ
บ้านของเราครอบครัวของเราเนี่ยเป็นที่ขึ้นลงของมลาอิกะห์
ครับ
เป็นที่ ลงวะฮีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
แล้วก็ ยาซีด พ่อของยาซีด
อืม
ปู่ของยาซีดแล้วก็ตระกูลบะนีอุมัยยะห์นั่นน่ะ
ครับ
คืออะไรได้ทำอะไรไว้กับอิสลามได้ทำสิ่งเสียหายไว้อิสลามจะเปรียบเทียบ
อืม อืม
ครอบครัวของเรากับครอบครัวของยาซีดได้อย่างไร
ครับ
ท่านจึงกล่าวคำนี้ออกมาว่าถ้าจะให้ไบอะห์กับคนอย่างยาซีดเนี่ยให้กล่าวสลามอำลากับอิสลามไปได้เลย
อืม ครับ
อันนี้แสดงถึงความเจ็บปวดรวดร้าวของท่านอย่างมากเลย
อืม ครับ
แล้วก็จากนั้นท่านก็ ผุนผันออกจากบ้านไปแล้วก็ท่านได้ แจ้งว่า ท่านจะให้คำตอบในวันต่อไป
ครับ
นี่คือ action แรกของอิหม่ามฮุเซน
ครับผม
ครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับการสนทนาของเราก็เข้มข้นมาทุกขณะว่า มูลเหตุที่ท่านอิหม่ามฮุเซนจะต้องลุกขึ้นมายืนหยัดและต่อสู้และต้องต้องเดินหน้าและไม่ยอมให้ไบอากับยะซีดนั้นมีเหตุผลตามที่อาจารย์ฟารีดได้กล่าวท่านผู้ชมครับ วันนี้ช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมกับอาจารย์ฟารีดต้องขอจากลาไปก่อนนะครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์